วันนี้ผมพามาชมรถเก๋งสายลุยกันบ้างดีกว่า กับ Mitsubishi Xpender นะครับผม บอกเลยว่าโคตรหล่อใส่กับล้อ Rally Cross ล้อแท้ Lenso นะ ด้วยยาง เอ ที สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า สิบหก นะครับ เป็นยาง Toyo ที่เราเห็นเนี่ยเป็นตัวหนังสือสีขาวก็ได้นะครับ หรือว่าสีดำก็ได้นะ เป็น เอ ที สาม นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าโคตรหล่อ เดี๋ยวรอชมตัว Xpander ด้านท้ายคลิปเลยนะ ตอนนี้ชมวิธีการประกอบไปก่อนเลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับผมเป็นตัว Xpander HEV นะครับมีแบตที่น้ำหนักมากกว่าเดิมอยู่ประมาณ
ผม
สองถึงสามร้อย กิโลนะ ลูกค้าก็เลยทำการจัดโช้คใหม่เลยนะ เราก็เลยทำการจัดโช้ค Silver นะครับผม ตัวนี้เป็น Neo Max วันซึ่งจะตอบโจทย์กับรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ
ซึ่ง
จากที่ทำข้อมูลมานะครับ
ผม
คันนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเลย จะเลือกโช้คตัวอื่นที่ค่อนข้างนิ่มเนี่ย
นะ
ผมว่าไม่ตอบโจทย์นะ ทางเราก็เลยทำการจัด Silver Neo Max วัน นะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนกับรถที่มีน้ำหนักค่อนข้างสูงนะ จะทำให้ feeling เนี่ยตัวโช้คที่เขากล่าวกันว่ามันแข็งกระด้างเนี่ยไปอยู่ในรถที่น้ำหนักเยอะๆเนี่ยโคตรนิ่มบอกและคันนี้นะครับผมความสูงเนี่ยด้านหน้าจะอยู่ที่
ที่เนี่ย เลย
หกสิบสองจุดห้า นะครับด้านหลังจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้า เซนที่เราเห็นด้านหน้าจะเป็นวิธีการประกอบนะครับก็ไล่ดูไปเรื่อยๆแล้วก็ฟังผมไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็อธิบายไปสิ่งที่เจอนะครับคันนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับทางเลี้ยวด้านหน้าและเลี้ยวด้านหลังก็ไม่ติดตัวล้อนะครับจะเป็นขอบ
นะ เลยนะ
สิบหก กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต ยี่สิบ นะครับผมเป็นสเปค ห้ารูล้อสิบสี่ ตรงรุ่นเลยก็ทำการใส่กันสั่นนะครับเพราะว่าล้อกับยางชุดนี้เนี่ยบอกเลยว่าน้ำหนักเยอะขึ้นเยอะมาก
เลยนะ
ตัวยางดอกยางก็ค่อนข้างเป็นดอกที่ใหญ่มีโอกาสดิ้นได้สูงนะครับ
นะ หนานะครับ
ก็เลยต้องทำการใส่ปลอกกันสั่นทำการถ่วงละเอียดทุกอย่างต้องเป๊ะ ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับ
จากที่เราเห็นด้านหน้านะสูง
หน้าครับ
หกสิบสองจุดห้า หลังสูง หกสิบสามจุดห้า ล้อจะไม่ล้นนะครับ กับขอบ สิบหก กว้าง เจ็ด ออฟเซ็ต ยี่สิบ ยาง สอง หนึ่ง ห้า หก ห้า สิบคันนี้จบไปในราคานะครับ
หก
ตัวล้อ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตัวยาง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ตัวโช้ค หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท มีส่วนลด สามพัน บาทนะครับ ล้อยางโช้คมีส่วนลด สามพัน บาท สวัสดีครับ